โอ้ ปลาอะไรฮะมันไม่ใช่ปลาซิวนะ
แบบนี้เนาะ
มั่วละ โอ้สวย
โอ๊ย ตก
เขาเรียกปลาอะไรปลาสร้อยเหรอ
แต่ เดี๋ยวจะให้ดูตัวใหญ่ๆ ไหนน่ะ นี่
ซื้อกี่บาทนะ
จำ
ยายยายซื้อมากี่บาท
ไม่รู้สิหนูไม่ได้ลงไป ว้า
เฮ้ยกินดิบเหรอ
ใช่มีบอบด้วย นี่ปลาอะไร ปลาดุก นี่ปลาดุก
เอ่อ ปลาขยง
ปลาขยง
อือฮึ
นี่แต่มันเหมือนปลาดุกมากเลย
หนูก็ต้องเอาขี้มันออกก่อนนะเนี่ย เอาไว้
แต่
ทอดเหรอ
ให้ให้มันก่อน โอ้ย รู้ไหมหนูชอบเล่นป่ามากเลยจริงๆ นี
มั่นคือของกิน
แต่หนูชอบเล่นนะ
บาปไหม
<coughs>
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ปลาสร้อยเนาะ ใช่ไหม
แต่ ถ้ากินถ้าหนูถ้าถ้ากินปลาทุกวัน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 ไม่หยุดไม่หยุดคงเป็นปลาเลย
นึกว่าจะฉลาดฉลาดไหม
ไม่
กินปลาเยอะฉลาดไหมคะลูก
ฉลาด อืม
ถ้ากินกินหัวปลากับหางปลากินอะไรฉลาดกว่ากัน
หัวปลา
ทำไมล่ะ
ก็หัวปลาไง
ทำไมถึงฉลาดกว่า
อ่ะไม่รู้ มันมีตา
ตาทำให้ฉลาดเหรอ
นี่ไงขี้เอาขี้ออกกันดีกว่า นี่ใช่ไหมขี้ นี่ไหมขี้
อือฮึ
หมด